สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถเข้ามาใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ ยันมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ สวยแบบใบมีดจากของใหม่ยังไม่หลุดเลยอะค่ะ ตัวนี้นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่มีเก็บสีนะคะ ห้าหนึ่งสี่ นะคะ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้ สามร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ใหม่มากๆนะคะ สามร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่ยึดมานะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ หมายเลขตัวเครื่องยนต์ค่ะ ห้าหนึ่งสี่ สองศูนย์ศูนย์ สี่หกหก นะคะ ตัวนี้สวยๆเดิมๆใหม่ๆเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้สามารถแจ้ง หมายเลขตัวเครื่องมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดค่ะ ตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ บอกเลยสภาพสวยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ รถใหม่มากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ดูสภาพรอบๆคันได้เลยนะคะ สีหัวน็อตยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ สภาพนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของยันมานะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ กระทะล้อค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ยางหน้ายางหลังสภาพดีทั้งสี่เส้นนะคะ กระทะล้อสีเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยแกะเคยรื้อนะคะ สภาพสีด้านหลังนี่คือสีเดิมทุกจุดนะคะ พี ที โอ ค่ะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยแหละค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เป็นรถใช้ในไร่อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าและผาน หก ซี เอ็ม ที ใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ให้เป็นผานใหม่ไปเลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ตัวนี้ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ สามารถจับจองได้เลยนะคะ ตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้ค่ะ ตัวนี้รถสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่ค่ะ รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบนะคะ ดูด้านล่างค่ะ ใหม่ๆเอี่ยมๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีเก็บสีนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ค่อนข้างถ่ายให้ลูกค้าดูค่อนข้างละเอียดนะคะ เผื่อท่านไหนไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ก็โอนจองกันได้ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแส แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าและผาน หก ซี เอ็ม ที ใหม่มือหนึ่งนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ฝากแนะนำด้วยค่ะ ตัวนี้มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ตัวนี้ ท่านใดสนใจก็สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ โอนจองแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้รถปี หกสิบ นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ สนใจก็โทรสอบถามกันมาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที คันนี้กันค่ะ